นิฮอนโมโนสวัสดีครับ มาแล้วมีคนถามกันมาเยอะนะครับว่าสองคันนี้ คันไหนดีกว่ากันครับอ่าเรื่องแรกกันก่อนเผื่อใครมาชมคลิปนี้คลิปแรกคันซ้ายเป็นเอวอ่อนนะครับคันขวาเป็นกระป๋อนะครับสองคันนี้คันไหนดีกว่ากันราคาก็ไม่หนีกันคันซ้ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันขวาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันไหนดีกว่ากันครับอ่าผมแนะนำอย่างนี้ว่าสองคันการใช้งานจริงไม่เหมือนกันนะครับอ่าแล้วแต่คนใช้งานใครบอกว่าส่วนมากใช้บนถนนพื้นเรียบ อย่างนี้อ่าพื้นเรียบบ้างมีหล่มบ้างนิดๆหน่อยๆอยากได้แอร์เย็นๆสบายๆแนะนำกระป๋อนะครับอ่าขับสี่ นะครับระบบขับสี่มี dump นะครับเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณหกร้อยถึงหกร้อยหกสิบซีซีนะครับ dump ไฮดรอลิกประมาณแปดร้อยกิโลนะครับอ่ารับน้ำหนักได้แปดร้อยกิโลฝาล็อกเองออโต้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือแอร์เย็นนะครับสำหรับคันนี้แอร์เย็นขับสี่นี่เลย real time สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถยนต์คันหนึ่งได้เลยไมล์สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกเลยคันนี้วิ่งได้ต่ำๆมี หกสิบถึงแปดสิบ แน่นอนนะครับเป็นรถยนต์คันหนึ่งเลยย่อมๆอ้าวแล้วคันนี้ดียังไงครับคันนู้นมีแต่ข้อดีคันนี้ถ้าพื้นหล่มมากๆเหลวมากๆตัวนี้ work กว่านะครับเนื่องจากมันเป็นเอวอ่อน นะครับเอวอ่อนด้านหน้ารถกับหลังรถมันแยกกันนะครับนี่เราดูที่ชุดนี้ นะครับมันสามารถยกสูงยกต่ำได้ด้วยอ่าสมมติ เราพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นสี่ล้อพื้นเรียบอย่างงู้นเนาะสี่ล้ออย่างงู้นเวลาเจอลมนะครับล้อหนึ่งจะลอยเนาะถ้าเรานึกภาพออกล้อหนึ่งจะลอยนะครับทำให้มันฟรีมันวิ่งไม่ได้ถ้าเป็นคันนี้เอวอ่อน ล้อจะไม่ลอยเลยอ่าล้อจะอยู่ที่ดินหมดเลยนะครับแม้พื้นเอียงขนาดไหนก็ตามเราเรียกว่าช่วงอยู่ประมาณสิบเซน ตัวนี้เอียงรับพื้นได้แน่นอนนะครับขับสี่เหมือนกันมี dump เหมือนกันแต่ตัวนี้ dump ไฮดรอลิกจะรับน้ำหนักได้ที่ห้าร้อยกิโลนะครับขับสี่ล้อสตาร์ทกุญแจ ตู้อย่างนี้นะครับอ่า ก็แล้วแต่คนนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบคาวาชิมะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมแบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้สีใหม่สวยๆอย่างนี้นะครับอีกหนึ่งคันครับ Honda กระป๋อครับตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตามสภาพที่เห็นนะครับสนใจคันไหนทักมาได้เอ้ยเรื่องหนึ่งครับปอทะเบียนมีไหมครับเราแจ้งกันก่อนว่าทะเบียนทำได้แต่ราคาค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็เลยจะไม่ได้ทำนะครับเป็น ในการเกษตรเท่านั้นนะครับใช้ในการเกษตรเท่านั้นนะครับเพราะเป็นขับสี่ล้อดัมไฮดรอลิกนะครับ สนใจคันไหนก็ทักทายกันมาได้นะครับด้านบนไว้เท่าไหร่มาคุยกันอีกทีนึงนะครับวันนี้นิฮอนโมโนลากันก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บูม